มาข้างนอกแล้วนะ เป็นรูปปืนเลยนะ มันเป็นรูปปืนนะ ฮะ เป็นรูปปืนใหญ่ สงกรานต์นะ สงกรานต์พอดีเลยรูปปืน ปืนฉีดน้ำ อันนี้รูปปืนผึ้ง สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็จะพามาหาผึ้งหามิ้มนะ ตามป่า ตามหมู่บ้านอื่นนะ ตามห้วย ตอนนี้ก็เจอแล้วรังหนึ่งนะ อยู่บนต้นมะขามเนี่ยนะ มะขามเนี่ยอยู่นู้น อยู่บนยอดเลยนะ สูงอยู่นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาเลยนะ ไป ใกล้จะถึงละสูงนะ สูงสิบห้าเมตร รังมันก็อยู่นู้น ดูติดขอบพอดีเลย ดำๆแล้ว รังมันอยู่ตรงนั้น ไป เอาเลยดีกว่า บ่อน้ำใหญ่อยู่นะ แต่ว่ารังยังไม่ค่อยเป็นนะ เดี๋ยวตัดเอาเลยนะ หนามเยอะป่ะ หนามเยอะ ควันก็ไม่ค่อยจะมีเลย ควันก็ไม่ค่อยจะมีนะ กากมะพร้าวอันนี้ เอามาผิดอันละ กากมะพร้าวมันยังไม่แห้ง เลือกกากมะพร้าวก็ต้องเลือกแห้งๆนะ ถ้าไม่แห้งก็ มันไม่ค่อยมีควัน ดับง่ายเลย อันนี้ไม่มีควันดับไปแล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วนะ น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยน้ำพุ่งดอมขึ้นมาสูง น้ำนี่มันแหลมตำแล้วดูด โอ้หนีไม่พ้นจริงๆเลยน้ำนี้ แต่เราก็จะเอาให้ได้นะ โอ้ โอ้หนามแหลมมากเลยดูดิ ดูหนามดิ หนามแหลมปิดเลย หนามเยอะ หนามหนามหนาม หลายแท้น้ำ น้ำอีหยังวะ โอ้เยอะแยะไปหมดนะ ขอขอ ขอนะไปทำรังใหม่นะ ขอนะคะ ขึ้นมาตั้งสูงสิบห้าเมตร ไม่ให้ก็จะเอา โอ้หนามตำมืออยู่แล้ว รังยังไม่ค่อยเป็นหรอกเพิ่งมาจับ เพิ่งมาจับเอง เอาเร็วไป โอ้ หัวน้ำก็มีแค่นี้นะ หัวน้ำมีอยู่นะเพิ่งมาจับดูข้างล่างอ่ะมันแบนนึกว่าเป็นแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตัดแล้วก็ต้องเอา ตอนอยู่ข้างล่างนะ รังมันแบนนะเหมือนมันเป็นแล้วนะแต่ว่าเนี่ยเพิ่งมาจับรังยังไม่มีเลยนะ อ่อนเลยเนี่ย ไป หารังต่อไปดีกว่าดอกคูณออกดอกแล้วนะ นั่นก็หมายความว่า ผึ้งมิ่ม น้ำหวานเต็ม Yellow Flower สวยงาม ดอกไม้สีเหลือง ป่านี้มีรังเดียว เดี๋ยวไปหาป่าอื่นดีกว่า ดอกไม้สวยงาม สวยดี อันนี้คือดอกคูณนะ ต้นมันเขาก็จะเอาไปสับ สับแล้วก็ไปเคี้ยวหมากกันนะ เขาเรียกแก่นคูณนะต้นมันก็เคี้ยวหมากเอา นี่ดอกคูณนะสวย ไป กว่าจะเจอรังที่สอง นาน อยู่ในกอไผ่นี่ รัง รังใหญ่อยู่นะ แล้วก็ไผ่นี่นะ รังใหญ่อยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าหัวน้ำหวานจะเยอะไหมนะ รังเนี้ยกว่าจะเจอ นาน อยู่ต่ำๆเองนะ ระดับหน้าอกนะ เอาเลยเนาะไป ลุย โอ้หัวน้ำหวานเต็มเลยอะ เอาไม่ยากแต่เอาเข้าไม่ได้ บอกเอาไม่ยากเอาไม่ยากแต่เข้าไม่ได้ สักที เออ เอาไม่ยาก แต่เข้าไม่ได้สักที โอ้ กอไผ่มัน ลำมันใหญ่เนาะมุดเข้ามายาก เอาง่ายแต่มุดเข้ามายาก มุดเข้ามายากอยู่ น้ำหวานสีเหลืองนะ น่าจะเป็นดอก ดอกไม้ดอกคูณดอก แถวนี้น่าจะเป็นดอกประดู่เนาะ ต้นประดู่ต้นคูณ แล้วก็ต้นหูกวาง ต้นอะไรวะ ต้นชำฉา ดอกโอ้ดอกไม้เยอะ ดอกตะโก ดอกประดู่ เนาะแถวนี้นะ แล้วก็ ดอกคูณดอกช้ำฉา แล้วก็ ที่เห็นนะนะ ดอกไอ เขาเรียกอะไรนะเปรี้ยวๆเนาะลูกลูกคอเนาะ ดอก ดอกคอดอกลูกคอเนาะ อันนี้มันแหว่งไว้นิดนึงนะ รังใหญ่อยู่ หัวน้ำนี่ ใหญ่อยู่นะ หัวน้ำใหญ่อยู่ โอ้ เต็มเปี้ยเลยอ่ะ แน่นอนทีเดียว กิ่งนี้มันอยู่อย่างนี้นะ ขอนะ อย่าไปทำรังใหม่นะอันนี้ขอนะ ขออนุญาต ใช้กากมะพร้าวนะ กากมะพร้าว เป่าควันนิดนึงนะเป่าควันนิดนึงแล้วก็ หล่นนิดนึงก่อนตัดมานะนะ ให้มันแสบตาก่อนนะนี่ หล่นนิดนึง ให้มันแสบตาก่อน พอแม่มันรวมตัวกันอย่างนี้นะ แม่มันรวมตัวกันอย่างเงี้ยแสดงว่ามันแสบตาแล้วเนี่ย เราค่อยตัดเอานะ กากมะพร้าวอย่างนี้นะจับให้แน่นๆนะอย่าให้มันตก เอาให้แม่มันรวมกันอย่างเงี้ย ให้แม่มันกอดกันอย่างนี้ก่อนนะให้มันแสบตาก่อนแล้วก็ค่อยตัดเอานะไม่ต้องรีบ ดูฟืนดูไฟด้วยดูฟืนดูไฟด้วย สิ่งสำคัญก็คือไอ้ตัวเนี้ยไฟนะต้องดูดีๆ ถือกลับไปด้วยนะออกไปข้างนอก ตัดแล้วนะ ค่อนข้างจะใช้เวลา นานหน่อยนึงอันเนี้ยน่าจะอยู่ที่ห้านาทีนะ กากมะพร้าวมันไม่ค่อยแห้งเนาะมันดับบ่อย ต้องเอากากมะพร้าวแห้งๆนะ อันนี้มันไม่ค่อยแห้ง มันก็จะดับบ่อย ดับบ่อยมากเลยอันเนี้ยต้องแห้งๆหน่อย ถ้าไม่แห้งก็จะดับบ่อย ดับบ่อยก็ต้องจุดใหม่ ดับแล้วก็ต้องจุดใหม่อีก เอาละ นานเกินละ รังเนี้ย โม้นานไปหน่อย ใหญ่อยู่นะหัวน้ำ หัวน้ำใหญ่อยู่ มาข้างนอกแล้วนะ เป็นรูปปืนเลยนะ มันเป็นรูปปืนนะ ฮะ เป็นรูปปืนใหญ่ สงกรานต์นะ สงกรานต์พอดีเลยรูปปืน ปืนฉีดน้ำ อันนี้รูปปืนผึ้ง ใหญ่นะหัวน้ำเบ้อเร่อเลย สุดยอด หัวน้ำใหญ่มาก งานกอไผ่วะเนี่ย หลังที่สอง เห็นไหม มันหนัก ถือยากมันหนักมาก หนักหนัก หนักจริงๆ หัวน้ำใหญ่ รังก็ต้นหนอนมีอยู่นะ เมื่อย พักมือก่อน น้ำใหญ่มากเลย เต็มปูลู ใหญ่มาก ไป หารังต่อไปดีกว่า อันนี้ใส่เข่ง ลุย นี่ก็เดินมาไกลแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินตามกอไผ่ไปเรื่อยๆนะ ใต้กอไผ่ไปนู่นไกลๆนะ ผึ้งหน้านี้มันก็จะหลบเข้ากอไผ่ ตามพุ่มไม้นะ มันชอบอยู่ริมน้ำนะ เพราะว่าอากาศมันร้อน มันก็หิวน้ำ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะกอไผ่ไปเรื่อยๆ ไป หาต่อดีกว่า หายากเหมือนกันนะ ป่านี้มันใหญ่ เจอใต้กอไผ่อีกรังหนึ่งนะ อยู่ข้างในนะ เอาเลยแล้วกัน ไป ลึก อยู่ลึกรังเนี่ย ลึกเกิน ยื่นมือถึงมั้ง กลางกอเลย กลางกอนี่เอายากนะ ผึ้ง ผึ้งมิ้ม กลางกอแล้วโอ้ ยากเลย อยู่ลึก มุดยังไงถึง กลางกอ แต่ว่า ระดับเราแล้วเนาะ เห็นยังไงก็ต้องเอาให้ได้ คนอย่างพวกเรา เห็นแล้วก็ต้องเอาให้ได้เพราะว่ามันหายาก กว่าจะเจอแต่ละรังนี่ บางทีนี่ วันหนึ่งได้สองรังก็มี มันหายาก ต้องเอาให้ได้ ค่อยๆเอาไปเรื่อยๆ โอ้ ผาดเยอะนะ โอ้ ท่านพี่นี่ก็เกี่ยวจริงๆเลยครับ โอ้ย ขอเอาง่ายๆก็ไม่ได้นะท่านพี่ พัน ไม่พันก็ชน ไม่พันก็ชน ท่านพี่ขอได้ไหม ก่ออะไรกันนักกันหนาท่านพี่ อันนี้ก็จะตำรางแตก โอ้ย อย่าเด้อ ขอร้อง เอ้ย แตกไหมน้อ โอ้ยยัง อย่าตำ กรรไกรก็ติดต้องน้ำมันหยอดสักหน่อยละ กิ่ง กิ่งเล็ก กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่เหรอ กิ่งใหญ่ ทำไมมันต้องทำรังติดกับ กิ่งไม้ด้วยวะ มันทำติด ตรงนั้นเลยนะ ตัดไงวะ ติดอันนั้นแงะเลยปะ ต้องหาวิธีก่อนนะ โอ้ ติดเลย ตัดไงวะ ยากเลยตอนนี้ คอนติดเลย คอนติดเลย ทำไงอ่ะ ตัดไม่ได้เลย ทำไมมันชอบทำอย่างนี้วะ แล้วตัดยังไง โอ้ โอเค เดี๋ยวตัดออกมาเลยนะ ไฟก็จะดับ ไฟมันก็จะดับ ไม่เป็นไร เปลี่ยนมากันเลย เออกากมะพร้าวไม่ดี กากมะพร้าวไม่ดี มันยังไม่แห้ง กากมะพร้าวไม่ดี มันไม่แห้งก็ตัดไม่ได้ โอ้ ขาดแล้วเว้ย ว้าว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  ว้าย อยากเทะ โอ้ย หลังใหญ่อยู่ ใหญ่ หัวน้ำเต็ม แคบ หัวน้ำใหญ่อยู่นะ เอามันบนกอไผ่นี่แหละ เหลือง รังเหลือง มันอยู่กลางกอยากนิดนึงนะ เยี่ยม รังเหลือง หัวน้ำใหญ่อยู่ เปี้ย ลาดปูน อะไรวะ หมวกหมวกนี่หมุนเป็น คนละทิศละทางเลย มันน่าจะเอา พวกดอกคูณมาทำนะ หลังเหลืองๆเนี่ย น่าจะเป็นดอกคูณ ไป หารังต่อไปดีกว่า ลงจากกอไผ่ก่อนนะโอ้โห ลื่นลื่นลื่นป่านะ อันนี้ที่บ้านเรียกลูกสมสู้เนาะ ลูกสมสู้ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาลงมากินดูนะ อันนี้ยังห่ำๆอยู่นะยังไม่สุกนะ ลูกสุกก็จะออกแดงๆเหลืองๆ เป็นอย่างนี้นะ ลูกสมสู้นะ อันนี้ลูกอ่อนมัน อันนี้ยังไม่แก่มันสอยแล้วมันร่วงลงมาด้วยนะ เป็นยาเนี่ยสมุนไพรนั่นเนี่ย ของทุกอย่างในป่าเป็นยาหมดนะเป็นสมุนไพรลูกสมสู้นะที่บ้านเรียกอันนี้ยังกินไม่ได้นะลูกเนี้ย ลูกนี้ยังกินไม่ได้มันร่วงลงมาสอย มันติดอยู่ อันนี้กินได้ มันจะออก แรงออกสีแบบแดงแดงเหลืองเหลืองส้มๆเนี่ยนะปนๆกันเนี่ยอย่างเงี้ยกินได้นะ ผลไม้ป่า ลองกินดูนะ เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะ เม็ดมันจะเยอะนะ มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวๆหวานๆนะแต่ว่าเม็ดมันเยอะนะ แล้วก็กินแบบ กินเนื้อมันนะนะ บางคนก็กลืนไปทั้งเม็ดเลยนะ ลองเคี้ยวดูนะ เคี้ยวเม็ดมันดูนะ เคี้ยวเม็ดมันก็จะแบบ เหมือนกินไอ้พวก ไอ้มะเขือเหลืองๆนะหืนๆหน่อยนะถ้าเคี้ยวเม็ดนะแต่ถ้ากิน กินเอาแบบ ดูดเอาแต่เนื้อมันที่รอบเม็ดมันน่ะมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะก็อร่อยนะ ก็พอ ชุ่มคอนะ อยู่ในป่า อันไหนกินได้ก็กิน ไปหาผึ้งต่อดีกว่าหาผึ้งหาเมี่ยมต่อดีกว่า อันนี้ก็อร่อยนะกินได้ ไป หาผึ้งต่อดีกว่า หาผึ้งหาเมี่ยมเนาะ เดี๋ยวเราจะสรุปมิ่มเลยนะผึ้งไม่เจอนะเจอแต่มิ่ม วันนี้ก็ได้ทั้งหมดสามรังเนาะ อีกรังหนึ่งรังที่สี่อ่ะ คนสอยไข่มดแดงนะเขาเจอเขาบอกว่าอยู่ตรงนู้นเราก็ต้องจะย้อนกลับไปก็ไกลอยู่นะก็เลยจะสรุปเลยว่าวันนี้ได้ทั้งหมดสามรังนะรังแรกที่ต้นมะขามเทศอ่ะกินไปแล้วเพราะว่าหิวเนาะก็เหลืออีกสองรังสองรังนี่ก็ใหญ่นะเดี๋ยวเรามาดูว่าใหญ่ขนาดไหนเนาะน้ำหวานเยอะไหมสรุป อี พี ตรงนี้เลยนะ วันนี้เอาตะกร้าสีดำมานะ ตะกร้าพลาสติกนะนี้ นี่ก็ใหญ่อยู่นะรังเนี้ย อันนี้รังที่สองนะ อันนู้นรังที่สาม หัวน้ำใหญ่อยู่นะอ่อน เหลืองด้วย เผลอแป๊บเดียวมดมาละ นี่ ทั้งหมดอยู่ในนี้นะสองรัง อีกรังหนึ่งกินไปละ รังที่สี่เดี๋ยวไปเอา ใหญ่อยู่ หวานหวานเปี้ยเลยนะนี่ รังนี้หัวน้ำใหญ่มากเลยนะ สงกรานต์ปีนี้เที่ยวกันให้สนุกนะครับเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณครับ